สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Xmax ปี 2021 นะครับ สีเทานะครับ คันนี้เครื่องเดิมข้างเดิมนะครับผมเปิดราคาเงินสด 153,000 บาทนะครับ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อน 5,200 บาท 48 งวดนะครับ คันนี้จัดทรงมาให้เรียบร้อยนะ อายุ 21 ปีขึ้นไปนะครับ หรือผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วนะครับ ฐานเงินเดือน 13,000 บาทขึ้นไปนะครับ อายุงาน 5 เดือนขึ้นไปนะครับ จบฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ Xmax 300 ปี 2021 นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดคันนี้นะครับ คันนี้ข้างบนนี้จะเป็นชิวหน้าแต่งนะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ ชุดสีจะเป็นสีเทา เทาเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นเทาด้านนะครับ สีล้อเป็นสีน้ำเงินนะครับ ดอกยางหน้าหลังเหลือเยอะนะครับ เดี๋ยวให้ดูตำหนิคันนี้นะครับ ถ้าผมเห็นเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ คันนี้ได้เบาะแต่งติดตั้งมาให้นะครับ ท่อจะเป็นท่อเดิมผ่านะครับ เดินคอมาแล้วนะครับ โชคหลังแต่งนะครับ ยางหลังเต็มๆนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังเสียงท่ออีกทีนึงนะครับ เครื่องเดิมข้างเดิมนะครับ ล้อสีน้ำเงินฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ มีตำหนิตรงนี้นะ เดี๋ยวโฟกัสให้ดูนะครับ นี่ตรงนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ สีรถถือว่าสวยอยู่นะ แล้วก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ให้ดูชัดๆเลยนะครับ ตรงนี้อีกทีนึงตรงนี้ตรงนึงนะครับ เหมือนเป็นรอยขูดมานะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์คันนี้กันนะครับ ข้างบนนี้เป็นปลอกแฮนด์แต่งตุ้มปลายแฮนด์สีน้ำเงินนะครับ ไล่น็อตไทเทมาข้างบนนี้นะครับ มีกระจกตรงนี้ด้วยนะครับ กระจกหลบจ่านะครับ กระจกเป็นแบบสีแบบตัดแสงนะครับ <coughs> มาดูเลขไมล์อันนี้เลขไมล์ 31,000 โลนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังเสียงท่อนะครับ 153,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจ เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ฝากติดตามช่อง TikTok ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ